สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องยายเสี่ยนเหมือนเดิมนะคะ มาพบกับช่องยายเสี่ยนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเสี่ยนพาเพื่อนๆมาชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ งานนะคะเขาเตรียมงานค่ะ เตรียมงานที่วัดบ้านโป่งค่ะ บ้านโป่งนะคะ บ้านโป่งหมู่สองค่ะ บ้านโป่งหมู่สองตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนๆ งานก็จะเริ่มวันที่สิบแปดนะคะเพื่อนๆวันที่สิบแปดค่ะ วันที่สิบแปดของเดือนนี้นะคะ เริ่มวันที่สิบแปดค่ะเพื่อนๆ ถึงวันที่ยี่สิบสองค่ะ นี่นะคะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามอารามตามากค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ เดินชมไปข้างล่างนะคะ ข้างบนนี่เย็นมากค่ะ อากาศเย็นดีค่ะ ข้างบนขึ้นไปได้ไหมคะ นี่นะคะจะพาเพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะคะ ว่าข้างบนขึ้นได้ไหม นะคะ นี่นะคะ ฉลองนี่นะคะ ฉลองโบสถ์นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ สวยงามมากนะคะ ดูบรรยากาศค่ะท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ดูค่ะบรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูข้างนอกนะคะ ข้างล่างนะคะ ตกแต่งด้วยสวยมากค่ะ สีสันมากมายเลยค่ะ ตกแต่งไว้สีสันสวยงามมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆดูมีโอ้โหดู ร่มไม้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆดูนะคะพาเพื่อนๆชมนี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ชมไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆสวยๆนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอลงบันไดก่อนนะคะเพื่อนๆโอ้ย ลงบันไดลำบาก <laughs> ตามองไม่ค่อยชัดค่ะเพื่อนๆพาดูสวยๆงามๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตกแต่งได้สวยงามนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีมากนะคะ ลมก็เย็นสบายสบายค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ บรรยากาศนี้ เย็นสบายค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ เขาทำแต่งดอกไม้สีสันมากมายนะคะ งาม อันนี้สีนี่ก็สีสวยอร่ามตามากค่ะ สีม่วงก็สวยค่ะ อันนี้ทำเป็นดอกสีม่วงนะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะเป็น นี่นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆชมนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะในงานค่ะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ พามาชมค่ะ ตกแต่งให้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ตกแต่งนะคะ มีตะกร้านะคะ ตะกร้านะคะเนี่ย สวยๆค่ะ ตะกร้า อันนี้คือไว้ใส่ขยะนะคะ ไว้ใส่ขยะค่ะ เป็นทำเป็นตะกร้าใส่ขยะนะคะ เป็นถังขยะนะคะ นะคะ สุดแนวเลยค่ะ สุดแนวเลยนะคะ เพื่อนๆ มีนะคะ มีทุกจุดนะคะ ไว้ทุกจุดค่ะ วางไว้ทุกจุดเลยค่ะ ตะกร้าวางไว้ทุกจุดค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ อยู่ใกล้หรือไกลก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ เพื่อนๆแวะเข้ามาชมนะคะ ยายเก็บภาพมาให้ชมค่ะ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ชมได้นะคะ สวยๆค่ะ ยายเก็บภาพมาให้ชมแล้วนะคะ นี่นะคะ มาสาธุบุญด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ สีสวยนะคะ สดใส งามมากค่ะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ตกแต่งให้สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูให้รอบๆเลยค่ะ ดูจุดไหนก็สวยค่ะ ดูจุดไหนก็สวย จุดนี้ก็สวยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆดูช้าๆนะคะ ดูช้าๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ